สวัสดีครับผมนายธนานันท์ อินทนิล
สวัสดีครับผมนายชาญณรงค์ สิงห์รัมย์ครับ
วันนี้มาตรวจสอบมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ทดสอบขดลวด ยึดและดึง ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ เอาที่ขั้ว สามสิบ ของโซลีนอยด์ แล้วเข้าที่ขั้วห้าสิบ ขั้วลบลงกาวของมอเตอร์สตาร์ท ก็ต่อไปก็ ทดสอบขดลวดยึดนะครับ เอา ขั้วบวกแบตเตอรี่เข้าที่ขั้วสี่นะครับ
ปรับดึงออกแล้วอันนี้ไหม
เอาอย่างนี้เลยดูนะฮะ
งานปกตินะครับ
ต่อไป ตรวจการถอยกลับของเกี่ยวนะครับ เอา
แปดเนี่ยปักไปเลยให้
เอาขั้วบวก
ให้ให้
ไปที่ขั้ว
สาม
ห้าสิบ
มันจะเหมาะ
ห้าสิบนะครับ
งั้นตั้งแต่
แล้วก็เอา
ลงมาสุดกราฟอ่ะมันต้องตั้งเป็นศูนย์หมด
ขั้วลบ
แล้วพอมาหน้าไฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าไฟ
ลงกาวครับ
มันต้องตั้งตั้งแต่ช่องเนี้ยให้มันรับกับเลขล่างอ่ะเดี๋ยวถ้าเปิดกราฟใหม่มันจะเป็นสิบ ไม่ใช่ สอง สามใช่ไหมสองสิบสามจุดเจ็ด
ใช้งานปกติครับแล้วก็เอาขั้วบวกออก
สี่ แล้วมันจะเรียงมาถึงเนี่ยมันจะเรียงมาถึงสามสิบเอ็ดมันก็ต้องไล่มาเลยให้มันเป็นสามสิบให้มันรับ
นี่ลงกาวไว้ครับ
ให้มันรับให้มันถึงสามสิบเอ็ดต้องใส่สองหน้าเลยแล้วก็มันจะเหมาะ
ใช่แล้วไปไหนวะ
มึงมึงเป็น
มันเอาใช่กูไปไหนแล้ว แฟรงค์ไม่คลิปก่อน แล้วอันนี้ขีดขั้วห้าสิบครับแล้วก็ เข้าที่ขั้วสามสิบครับ เอาบวกเขาบวกครับ อะไรวะ สิบโอห์มครับ
สิบโอห์ม
ครับผม มามาแบงค์
ผมครับ